เร็วเข้าเพื่อนมันมาแล้วก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องหลอนๆให้ทุกคนได้ฟังกันครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เล่าหรอกครับ แต่ผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความหลอนๆที่ผมได้เจอมา และตอนนั้นนะคะ ผมได้ไปสำรวจในโรงเรียนร้างแห่งหนึ่งครับ และผมก็ได้ไปกับเพื่อนคนหนึ่งครับ และโรงเรียนร้างแห่งนี้นะครับเขาก็ล่ำลือกันว่ามีเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งครับ ได้หลงรักรุ่นพี่ม.ปลาย รักจนหัวปักหัวปำแต่รุ่นพี่เขามีแฟนอยู่แล้ว นางได้แต่แอบมองและเฝ้ารอคอย รุ่นพี่คนนี้ตลอดมา จนมาวันหนึ่งเป็นวันวาเลนไทน์เธอได้ตัดสินใจเอาขนมช็อกโกแลตที่เธอทำให้กับรุ่นพี่ แต่รุ่นพี่ไม่ต้องการขนมช็อกโกแลตของเธอ เขาก็เลยเหยียบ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 และย่ำยีหัวใจเธอทำให้เธอร้องไห้หนักมาก แต่เธอก็ไม่เคยท้อ ก็ยังเฝ้ารอคอยรุ่นพี่ให้มองเธออยู่เรื่อยมา จนมาวันหนึ่ง เธอได้เห็นรุ่นพี่กับแฟนของรุ่นพี่ ได้จูจีรักใคร่กันกลมเกลียว และจูจุบจูจุบกันทำให้เธอรู้สึกอิจฉาริษยา และคิดอยากจะแย่ง รุ่นพี่เป็นของเธอ จนในที่สุดเธอได้ตัดสินใจไปเล่นคุณไสยมนต์ดำและคุณไสยมนต์ดำกลับเข้าตัวของเธอทำให้เธอเกิดอาการคลุ้มคลั่งและไล่ฆ่าทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนรวมด้วยรุ่นพี่ และเอาศพของรุ่นพี่ไปยัดใส่โหลยาดอง และเอาศพของรุ่นพี่มาทดลองเป็นโคลนนิ่งกลายเป็นตัวสัตว์ประหลาด และทำให้ โรงเรียนแห่งนี้ถูกปิดตาย และศพของรุ่นพี่ที่ถูกโคลนนิ่งก็ยังวนเวียนอยู่ที่โรงเรียนร้างแห่งนี้ และตอนนี้ผมก็ได้เจอแล้วครับ เหมือนเจออะไรบางอย่าง และผมก็ได้อัดคลิปเอาไว้ทุกอย่างทุกช็อตทุกตอนเลยครับ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมก็พยายามไขปริศนาครับ นี่ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆกับเพื่อน แต่แล้วเราต้องไปไหนต่อ ทางนี้ทางนี้ ตามฉันมา นายอัดคลิปเอาไว้นะ โอเคเพื่อน ตรงนี้ต้องมีกุญแจ เอาล่ะ เดี๋ยวเรานี่จะต้องไปหากุญแจกัน โอ้โห ดูห้องนี้สิ มีอะไรมั่งไหมโอ้ มีค้อน เอาค้อนไปทำอะไรเหรอ ตามฉันมา เดี๋ยวฉันจะพาไปทุบกระจก โอ้โห ไม่เอากุญแจแต่เอาค้อนมาทุบกระจก เฮ้ย นี่ไง นี่มัน เหมือนพวกเล่นของยังไงอย่างนั้นเลย ใช่แล้ว ผู้หญิงคนนั้นไง ที่เขาเล่นของอ่ะ และเขาก็ถูกของเข้า และเราต้องทำยังไงต่อ อุ้ยตรงนี้ มีกุญแจแล้วก็บอกเลขด้วย เราก็กดเลยครับเลขนี่ อุ้ย เปิดแล้ว อุ้ยสุดยอดเลย เข้ามาเข้ามาถ่ายทุกคลิป ว้ายตัวอะไรอ่ะ โอ้ my god มันมาแล้ว มันมาแล้วเว้ง วิ่งเร็วเข้า ว้ายกลัว วิ่งตัวใครตัวมัน กุญแจเปิดเปิดช่วย โอ้เอาเพื่อนเราชิบหายแล้วเพื่อนเราหาย Hello my friend where are you เอ้าเพื่อน หายไปแล้วว่ะทำไงหมูเด้งก็นายทิ้งเพื่อนไม่ใช่เหรอ เฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจทิ้งเพื่อนแต่เพื่อนมองเท่งไปแล้วสงสัยจะไม่ได้กลับมาแล้วแน่ๆเลยพอผมสำรวจโรงเรียนไปเรื่อยๆผมก็เห็นห้องทดลองซึ่งห้องทดลองนี้เหมือนอย่างที่ทุกคนได้กล่าวขานและล่ำลือว่าผู้หญิงคนนั้นได้ทดลองรุ่นพี่เอาล่ะตอนนี้ผมก็เปิดประตู นี่โดยใช้สารเคมีหล่อหลอมกุญแจและในที่สุดผมก็เจอห้องใต้ดินซึ่งห้องใต้ดินนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทะลุไปที่ไหนและผมก็สำรวจไปเรื่อยๆจนเห็น เทปวิทยุซึ่งเว็บวิทยุนี้มันเกี่ยวกับ สวดมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมนี่ไม่อยากจะเปิดมันจริงๆมันเกี่ยวกับของผู้หญิงคนนั้นและผมก็เห็นร่องรอยการทำคุณไสยและในที่สุดผมก็เห็นศพ โคลนนิ่งของรุ่นพี่และผมก็ต้องหาที่หลบและในที่สุดผมก็หลบ เกือบไม่ทันโอ้โหเกือบถูก ศพ โคลนนิ่งของรุ่นพี่ฆ่าตาย แล้วมันก็พยายามจ้องหน้าผมทั้งๆที่ผมแอบอยู่ผมคิดว่ารุ่นพี่ จะเจอผมแล้วแต่ว่ากลับไม่ใช่และโคลนนิ่งศพรุ่นพี่ก็มุดรูเข้าไปอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งและผมก็ตามไปในรูพอผมมุดรูลงมาผมก็เห็นว่าผมเหมือนอยู่ในห้องใต้ดินอีกที่หนึ่งและผมก็เดินตรงไป ห้องนั้นมีแต่แสงไฟกระพริบกระพริบทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัวและห้องใต้ดินนั้นก็มีโซ่ล่ามประตูเหล็กเอาไว้และผมก็หาทางที่จะ ไขปริศนาและก็เปิดประตูนั้นให้ได้ เอาล่ะทีนี้เราได้ประแจงละเดี๋ยวเราเนี่ย ก็ ไปเปิดประตูเหล็กบานนั้นกันเถอะ มุดรูมุดรูมุดรูเฮ้ย อะไรอะนายเห็นอย่างที่เราเห็นหรือเปล่าหมูเด้งฉันก็เห็นเหมือนกันมีคนอะเดินผ่านไปนะตรงนี้เป็นห้องอะไรอะน่าจะเป็นห้องทำพิธีอะไรบางอย่างดูสิ นี่เห็นไหม มีโคลนนิ่งเต็มไปหมดเลย นี่มันโคลนนิ่งรุ่นพี่เหรอ น่าจะใช่นะ เอาล่ะ โอ้โห ที่นี่มีรอยเท้าด้วย แต่ทำไมมันเป็นรอยเท้าที่ใหญ่มากอะฉันก็อ้ายชิบหายแล้วตกใจ โอ้ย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 ตัวอะไรเนี่ย นี่มันคือโคลนนิ่งใช่ไหมอะของรุ่นพี่ น่าจะใช่นะนี่ เราก็ไปต่อไปต่อไปรอยเท้านี้ใหญ่มากเลยอะจะต้องเจอกับตัวอะไรสักอย่างแน่นอนเลย มันไปทางนี้ใช่ปะหมูเด้ง เดินไปเดินไปเดินไป โอ้ my god อู้เสียวเว้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย นี่ห้องอะไรนี่ มันคือห้องอะไรอะฉันก็
You are
ไม่รู้เหมือนกันก็มีเทป
I found a way to take down Mo.
ด้วยอะ เอาล่ะ
There are boilers around the school.
เหมือนมันเล่าอะไร สักอย่างหนึ่งอะ
If you turn enough of them on, the whole building will explode.
ให้เราทำอะไรอะ ลองไขปริศนาดูสิ เอาล่ะ เฮ้ย เท้าใหญ่ๆนี่ ใช่เลย รุ่นพี่ โอ้โห ถูกควักหัวใจด้วยอะ ส้นเท้าใหญ่ๆ เป็นของโคลนนิ่งรุ่นพี่เองเหรอเนี่ย เอาล่ะ เราต้องหนีแล้วล่ะ จะหนีจริงเหรอ อยู่ได้ไงล่ะ ดูเด็กขืนอยู่ต่อ เราก็ตายเด็กโอ้โหยเอาล่ะนี่เปิดเครื่องก่อนนี่ โอ้โห ควันออกเลย เราจะต้องระเบิดทิ้งที่นี่แล้วล่ะ ที่นี่มีแต่ความน่ากลัวมีดิดูเซ่เน่แน่นี่แน่ฟันหัวแบะ ฟันหัวแบะ โอ้ยระวังด้วยนะ นั่นอีกตัวหนึ่งระวัง นี่แน่เป็นไงล่ะ เจอค้อนได้ค้อนมาด้วย เอาค้อนไปทำอะไร เอาไว้ทุบหัวไงล่ะ ทุบหัวโคนี่รุ่นพี่เนี่ยแหละ ให้แบะตายไปเลยและเราก็ทำการที่จะระเบิดโรงเรียนนี่แหละมาดิอาโชเชโชเชโอ้โห ดูดิ รุ่นพี่ลูกกระจอกอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย มันอะไรอ่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจเป็นอาวุธของพวกเอเลี่ยนเหรอ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันที่รู้ๆเราก็ต้องทำลายที่นี่ทิ้งอ่ะนะนี่แน่ชูเชโชเชเสียบเสียบเสียบหัวหลุดไปเด้เด้ นี่ค้อนต้องทุบต้องทุบนี่ต้องทุบต้องทุบนี่ฮึดนี่ ทุบทุบแตกแตกแตกอะโชเชโชเชโชเชโอ้โหเอาแหละเปิดเครื่องนี่อีกเครื่องเดียวเท่านั้นเป็นไง เรียบร้อยไปต่อเลยใครหน้าไหนเข้ามาเราก็จะฟันหัวแบะโอ้โหมาเยอะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆฟันหัวแบะฟันหัวแบะอะชูอะเชอะชูเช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 โชชูอะจ้าเรียบร้อยเฮ้ยที่นี่มันมีเอเลี่ยนด้วยนะอย่าบอกนะผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เขาล่ำลือกันที่รักรุ่นพี่อ่ะเขาเอา น้ำเชื้อของเอเลี่ยนมาทำมา เอาละระเบิดที่นี่กันเถอะ ในที่สุดผมก็ระเบิดโรงเรียนนี้ทิ้ง
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ